เฮงแล้วก็แม่เนานะคะท่านผู้ชม
ไม่ตายบ่ตายแม่มาเล่นไฮโลแตกตึ้มตึ้มเนาะพ่อใหญ่ว่าข่อยตายให้บ่ซั่นกล้องบ้านกล้องเมี่ยง
อ่ะผู้ใดที่เขามาติดตามตัวเลขแนวทาง
ได้เหรียญบ่ครับ
แต่ว่าเลข
นะคะ
ครับ
เลี่ยงกันได้หมด
ตำลาว
ฮะ อ่ะ ฟังคุณพ่อเว้าอันไหนฟังซะก่อน
มัน มันเรียงกันบ่
เลขเลี่ยงกัน
หาย
เรียง
สาม
จากคู่พ่อเนี่ย
แต่ว่าหกคู่
ครับ
สามห้า สี่ห้ากับห้าห้า
ครับ
บาดนี้หลักศูนย์ก็มีสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แต่ว่ามันออกมาแล้วมันที่ออกอยู่ว่าเอาทั้งที่
อืม ครับ
ออกคือเก่ามันสิออกเลยมันบ่มีหักเนาะ
ครับก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะ
ไปเอาได้คือ เออไม่นอนเนี่ย
นี่เลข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 ตัว
ที่เฮ็ดมาได้บ่ครับพ่อ เด่น
เลขเด่นได้หนิ
เด็กเด่นสาม
สามสี่ห้า
ครับ อืม
มาจับคู่นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น เป็นลักลักหน่วย
ครับ
ที่ตัวลักหน่วยตัวนี้ลักสิบเด็กเด่นมันน่ะ
อื ม ครับ ก็เลยเอา สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์บ่ครับ
ครับผม จับสามศูนย์ สามห้า
มันร่องซื่อดอกว่าเป็นหยังบ่ให้ตายมันร่องซื่อๆดอกนะมาใหม่ๆมา
ยังไม่
สี่ศูนย์
เพราะเพราะว่ากู
<laughs> ปูปูเพิ่นลองของ
โอ้ร่องของเหรอ
อีหลี อีหลีบ่ซั่นเจ้าบ่ได้หยัง
พวกของ
เดี๋ยวขอขอ
ปานนี้ดอก
ครับ
อนุญาตนะเออเห็นอยู่ว่านี่
เที่ยวข่อยเพิ่นเคย
อ่ะ
พอน้ำเพิ่นมานอนรถจมข่อยเพิ่นว่าข่อยตายเนาะเถอะเฮงมานี่คนเห็น
ครับ
อืม
ไฮโลเต็มเฮียนเต็มซ่าน
ติดตามต่อค่ะ ตัวเลขของพ่อเฮงนะคะอ่ะต่อเลยพ่อ
เฮ้ เขาได้ตายว่าข่อยตายเล่นไฮโลเนาะไห้กับปันผู้ห้องผู้ไห้แม่ลูก
นี่งวดที่แล้วมันออกสี่ศูนย์บ่ มันได้หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับสองศูนย์นี่
ค่ะ ค่ะ
มันได้หลุดหลุดแต่ว่าศูนย์เขาอยู่
ค่ะพ่อ
อ่ะ เตรียมสมุดปากกาจด อ่ะพ่อ
บัดนี้จะได้พ่อบัดนี้เมื่อนี้วันที่ห้า
เมื่อนี้
คิดต่อเลยบ่
อันนี้พ่อ
คิด
ที่ไหน
เฮง
ไป อ๋อคิดออกมาแล้ว
ที่เรามาแล้วคำนวณมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นเขียนตัว
อืม
มือมันออกหาศูนย์สี่ศูนย์ข่อยว่า
พ่อเขียนใส่ขางนั่นเลยพอดีบ่
เธอเห็นข่อยว่าไปซื้อเลขหา
ฮะ
เขียนใส่ขางนั่น
ศูนย์กับสี่ศูนย์ในมันเลขอ่อนหนึ่งข่อยว่า
วันเดือนปีเกิดแม่เออ
จะยังมาออกน้ำมาแรงข่อยเสียดายมุ้ยมึงซื้อว่ะ
ค่ะพ่อ
ถ้ามันข่อยซื้อข่อยถือได้ศูนย์หา
<laughs> บ่ บ่มีโชคเนาะครับเนาะ
ศูนย์หาศูนย์มีผู้ขายให้เก่าข่อยถือเลย เพราะว่าเลขมีศูนย์หา
เลขตัวคำนวณออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวละ
สรุปแล้วนี่จะเป็นตำเล่าเนาะค่ะพ่อ
ครับตำล่า
ตำลาวของพ่อเฮงวันนี้วันที่
วันที่ห้าเนาะ
วันที่ห้านะคะท่านผู้ชม พอคิดคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นเขียนให้เบิ่งนะคะว่าคู่ใดแน่ มันงวดว่างหันบ่ได้มาเนาะพ่อ
นี่มันแต่ว่ามันหลุดหลุดแต่ว่ามันเข้าสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ๋อ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์แต่ว่ามันออกสี่ศูนย์เลยแม่นบ่
อ๋อมันออกสี่ศูนย์เฮาติดแต่เลขศูนย์
ครับที่เลขศูนย์
เลขสี่เพิ่นขาด
เพิ่นว่าสิเพิ่นว่าสิรูดก็
เลขสี่ครับเลขสี่บ่มา
เพิ่นว่าสิรูดศูนย์
บ่ครับ ว่าจะรูดบ่
อ๋อพ่อบอกให้รูดศูนย์
เออเพิ่นว่า
รูดมันก็ถูกแล้วครับ มันออกหาศูนย์หาหา
อ๋อคันรูดมันก็เข่า
อืม
ศูนย์
ตัวเนาะ
เพราะว่าสิซื้อศูนย์หาหาศูนย์อีข่อยโทรไปหาอีเดียมมันบ่ขาย
ครับ โอ้เสียดายเนาะ <laughs> บ่มีโชค
พอพันพอพันแปลกๆก็ข่อยได้เงินเฮียหาว่า
นี่
ครับ
เดี๋ยว
เด้อเลขเลข
เหลี่ยมว่าบ่ขายขายขายสิถือแค่สิบบาท
พ่อเฮงกำลังคิดตัวเลขอยู่
เลข
มา
ครับ
เล่นมันมันไม่
ถ้าสั่นสิได้
เออสิได้
เงินใส่เนาะแม่เนาะ
สั่นสิได้ค่าเลขขึ้นอยู่เฮ้ย
สี่
เลขเด่นตัวใดพ่อ
ซื้อเลขสี่สามสี่
สาม สามสี่ห้า
สี่สองนี่มาออกสี่หนึ่งหามัน
อ๋ออันนี้เป็นเลข
สาม
ครับ
เด่นบ่
สามสี่ห้าแม่นได้เด่น
เลขเด่น สามสี่ห้าอันทั้ง
ครับ
สาม
เครื่องคืออย่างพอ
คันสามมาหับเงินมาบ้าง
ทางเทิงก็คือตัว ตัวเด่นที่เฮือนนะแต่ว่ามันเป็นตัวรัก
เป็นเลขประกอบบ่
เลขประกอบเป็นมันเป็นหลักหน่วย
อ๋อ เป็นหลักหน่วย
ครับที่ตัวเป็น
แต่ว่าเลขเด่นมีห้า สี่สามสามสี่ห้า
ครับ
แม่นบ่
ศูนย์ห้า
จับคู่บ่นี่
จับคู่ครับ
อ่ะพอเขียนก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยว
จับคู่
แอดมินจังบ่หลงจ๋าให้พ่อดึงออกมาเลย
ครับ จับคู่
ค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ สามห้า
สามห้า
ตัวนี้สองตัวนี้ว่าวนี่
ค่ะ
ตัดออกไปได้ตัวนี้ลูก
ค่ะ
ครับ
นี่ตัดออกไปได้
ค่ะ
เก้ากับสี่ตัดออกไป
โอเค
ได
บาเลยก็
้
ตัดออกมันจะบ่ออกบ่ล่ะมื้อนี้
ก็ไปเบิดหมองใดมันมาใส่ก็ไปเบิด
<laughs> บอกว่าถือ
<laughs> บอกว่าตึก
บานี้สี่ลักสี่ได้บาท สี่ศูนย์
ค่ะ
ปากกาเนาะ เดี๋ยวมันกัน สี่ศูนย์
ค่ะ
แล้วก็สี่ห้า
สี่ศูนย์สี่ห้า
เนี่ย แต่ว่าทั้งผีมันมาเลขตัวเก่าอยู่ บานี้ลักห้า ห้าศูนย์
ค่ะ
เนี่ยปากกา
แสดงว่าซ้ายวิ่งซ้ายรูดให้ วิ่งรูดศูนย์ได้เลยเปล่าครับเนี่ย
ครับ
ตัวเด่นไหมครับ
อันนี้ตำลาวนะคะท่านผู้ชม
ตำเล่าตำเล่าบานี้ ห้าห้า
ค่ะ ตำลาวพอแห้งอะ ทางพี่ก็มีคัดลอกอีกต่างหากพี่น้อง
ครับ
ขัดแมงจังงามตัวขัด
ครับ
อะ
แขนเห็น
ผู้คัดก็มี ผู้คิดก็มี สิออกมื้อนี้แหละเนาะแม่เน่า
แต่ว่า ออกมานี่
ออกมานี่ละ
อ๋อลืมเขียนวันที่นะครับ
บ่ได้ออกมืออื่นเด้อออกมื้อนี้
ออกมานี่วิ่ง
เอา
นี่ตัววิ่งมัน
เอี่ยมนะกระดับหน้าว่าขายหอดเลย
จ้าแม่
บอกครับ
บ้านเพื่อนขี้เกียว
อ่ะ
วิ่ง
ห้าสค
นี่ตัววิ่งมัน
ตัวไหน
มีห้ามีสี่มีสามสามสี่ห้าตัวเลขวิ่ง
ครับ อ๋อ เด็กวิ่งให้สามตัวเลย
สามสี่ห้าแต่ว่า
ครับ
มันเป็นหลักสิบ หลักหน่วย ให้มันเข้าเท่าหลักสิบหลักหน่วยเต็มเต็ม
บ่พลาดเลยแม่นบ่
บ่พลาดบ่พลาดเลย
หลักสิบหลักหน่วยไม่พลาดว่าซั่น
อ่ะ สำหรับเด็กวิ่งเด็กเมื่อยพอเฮงเพิ่นให้เน้นสามตัวนี่สามสี่ห้าบ่ครับ
ครับสามสี่ห้า
อ๋อ เด็กเด่นเพิ่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่นบ่เด่นตัวเดียวแต่ว่าสามตัวนี้บ่พลาดเพิ่นว่าจังไดก็มา แต่ว่าเน้นตัวใดล่ะพ่อ
โอ้เอฟ ซี
สามห้า
เอฟ ซี คือมาหลายแท้พ่อสองสามร้อยพุ่นแหม
อืม
นี่
เอามาเบิ่งในไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ของอีพ่อน่ะ
มา
เด่นนี่สามห้า
ครับ
ครับจะได้วงกลมไว้นะครับ
โอ้ยเขาให้เรียกมากก็ให้อันสี่สองสี่สามมาออกสี่หนึ่ง
อ่ะสำหรับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับก็ทักทายมาหาคุณพ่อได้นะครับพ่อเบอร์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 โทรผมนะศูนย์ยังเกาะ
ตอนนี้ว่าให้บอกขันมา
ศูนย์ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่
โอ้ยฮ้อน
อาการร้อนเนาะค่ะแม่
เจ็ดสี่ยังครับ
แปดห้าหนึ่งสี่หก
เจ็ดสี่
นี่น่าใส่หัวไปเลย
แปดห้าหนึ่งสี่หกนะครับ
ถ้ารับเด้อโทรศัพท์นั่น
ถ้านั้นแค่เราก็ถือกูเลย
โอ้ยหลับบ่หวาดบ่ไหว
ค่ะ
<laughs>
เอฟ ซี หลายแถวพุ่นน่ะสองสามร้อยนี่อยู่ในไลฟ์สดนี่
อ่ะ
หลับหลับบ่หวาดบ่ไหว
อ่าตำลาว
อ่ะผู้ใดบ่อยากรบกวนคุณพ่อกับเบิ่งในคลิปด้วยครับเดี๋ยวผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็คอยถามเลขที่บัญชีของคุณพ่อเฮงนะครับเดี๋ยวคุณพ่อมันจะเอาเลขที่บัญชีให้นะครับผู้ใดโชคมานนะครับอ่ะทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ
นะ นั่นละ มีเลขหกคู่นั่นละ
ครับเอาหกคู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเลขบ่หลายสิ
ว่าจะได้ก็พ่อ
มีมีหกคู่
อ
มีหกืคู่แค่นั้น
ม
ครับชุดมึงตัดออกแล้ว
ตัดออกเบิดแล้ว
ค่ะ
ตัดออกไปแล้ว
เอาตัวแคนแคนให้
โอ้ตัวแค่สามหา
<laughs> ครับเอาตัวแคนแคนให้คือสามหาเอาพอบ่เคยจับสามตัวบ่ครับมัน
ค่ะ
บ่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 จับสามตัว
อืมบ่จับสามตัว
บ่บ่จับสามตัว
สามตัวบ่เอา
ครับ
สามตัวก็ให้ถึกถึกรวด
อืม
นะคะ แต่ว่าตัวที่มั่นใจที่สุดนี่ตัวใดพ่อ
สามห้า
สามห้านะคะท่านผู้ชม
ออกจริง
หมายที่สุดคือสามหา
อ่ะรอสักครู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเองนะครับรอบแป๊บนึงนะครับ
สามห้า
งวดที่แล้วนี่ศูนย์บ่พ่อ
หมดไปแล้ว
ว่าสิให้รูดศูนย์ติ
นี่ดิแต่ว่า
ค่ะ
ให้ได้หกศูนย์เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์นี่นี่
เพิ่นว่าให้วิ่ง
อืม
มันมาออกสี่ศูนย์กับศูนย์สามว่ะ
เพิ่นว่าให้มันวิ่งได้เงินเพิ่น
อืม
ขาม
ว่า
โอ้
เลข
แม่เน่ายังเสียดายอยู่ผมวะ
ขาม ขามเลขอะ
ไปไอ้สิซื้อมีเหลี่ยมพระเฒ่าแห้งกว่าสิซื้อแม่นศูนย์หาตัวเก่าหาศูนย์ค่ะ
ไง เจ้ามือย่านนะตัวนี้
อีเหลี่ยมว่าแม่ปาก
<laughs> เจ้ามือบ่กล้าเข้ามาใกล้เลยตัวนี้
อีเหลี่ยมว่าค่าดำหน้าอยู่แม่ปาก
ค่ะ
ครับ
แล้วดำหน้า
นี่ละพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
นี่แหละมีเลขหกคู่นี่แหละแต่ว่าหันศูนย์มามันก็สิมาสามศูนย์บ่มันจังได
อืมครับโอ
ถามมั้นมาวัติพ่อ
ครับ ถ้าศูนย์มาจะมาสามศูนย์
ครับ
สรุปแล้วก็คือเน้นให้ชุดเน้นให้จะมีสามศูนย์กับสามห้า
สามห้า
มีแค่นี้หกชุดบ่พออืมสมัยให้หน่อยให้แคนคักแต่วันนี้
มีหกชุดมีหกชุด
<laughs> ให้หน่อยให้แคนคัก
ย่างถือเพิ่นว่าย่างกูได้เป็นแม่กันบ่มาแน่นอนบ่
โอ้ยอย่าเบิ่งหลายหลอดตายปฏิหารย์มาเมื่อกี้
มันเจ้าบ่มาเนาะเด็กคนนี้ได้มาเล่นมันออกกูว่าจังหวัดสอง
<laughs> บอกครับ เอาพ่อเอาโชว์ให้ เอฟ ซี บ้างนะครับ
มัน
อ่ะ
ย่างถือบ่มาเอาแน่นอนย่างบ่ถือ
โอ้ยงามเลยเลย
เรียกงามบ่ครับ
คือถือมันว่า
โอ้ เป็นแนวทางของคุณพ่อเฮงเด้อตำลาวมือแรกนะครับ วันที่ห้าสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เขาบ่ซื้อดอกเด็กไทยซุมื้อนี้ เขาซื้อเด็กไทย
<laughs> โอ
เลข้ไทยบ่คักติแม่
แล้ว
ไปเที่ยวลาววะครับช่วงเนี้ย
เจ็บเล่า
<laughs> ครับ
ไปบ้านค่อยไปฮอดบ้านน้อง
จะมี
เรียกไทยกับมา
ตายเสีย
ครับ
ก็ซื้อ
ลาบเลยน้องไผ่ซีลาบเลย
ซื้อสี่เจ็ดเจ็ดสี่เลขไทยว่าหันกัน
ค่ะ
ครับ
อีพอสี่เจ็ด
ครับ
ค่ะ
มันออกสี่หนึ่ง
มันมาออกสี่หนึ่งกับสี่หกนะ
ไปซื้อสี่เกตกับสี่สามสี่สองค่อย
ครับ
ปาดเลข
ซื้อ
อืม
ก็งามอยู่ได้เนาะเลขคุณพ่อเนาะ
ออกสี่เกต
ครับงาม
สามศูนย์สี่ศูนย์
คนซื้อสี่เกตบักหลายหนึ่ง
ห้าศูนย์นะคะ
ครับ
สามห้าสี่ห้าแล้วก็ห้าห้า
เนี่ยมันเลขเลี่ยงกันหมดเลย
ครับ
เลขเลี่ยงเนาะ
เฮ็ดครับ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเขาว่าตอด
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หำเลย เขา
ตัว
<laughs>
บอกเขาว่าตอดหำเจ้าเด้
ใดที่ว่ามาแน่นอน
ยายวะถ้าบ่ออกมาปาดหำเด้อวะ
สามสามห้า สามห้าสามศูนย์มีเท่านี้นะ
อ๋อพ่อบอกว่าสามห้าสามศูนย์ตัวนี้มาแน่นอนนะคะ
ตัวตัวเน้นนะครับสำหรับตัวกันตัวร่องนะครับ
ครับนี่ตัวนี้
จะมี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ห้า และ ห้าห้า ถามมาเป๋ามาเบิ่นจะเป็น ห้าห้า นะพอเนาะ
ครับมาหันมาเบิ้ลมาห้าห้า
ครับ เอาเอาไปเป็นแนวทางไว้
แต่ว่ามันก็บ่แน่ได้ล่ะเนาะ
ครับ
บอกว่าถือวันเถอะมันก็
หมูมีหักเนาะมันสิไปใช้เนาะ
ครับ ของบ่มีหัก
สำรองมันก็มีตัวสำรองอยู่แต่ว่าตัวเฮาเน้นไว้ฮะมันออกตัวบ่เน้นก็ได้ว่าเถอะ
<laughs> ไม่น่าว่าของบ่มีหักนะครับ ครับ
มันมาบอกว่าเจ้าเอามาบ่ได้ว่าโอ้เพิ่นมาถือสองคืนเฮียงกันเพิ่นว่า
งามเด้
ครับอืม
โอ้ยไปซื้อใจกูบ่มีเงินในโทรศัพท์เฮ็ดบ่เป็น
เอากับพิจารณาไว้เป็นตัวเลขแนวทางเด้อครับเด้อ
เออ
การลงทุนกับควรพินิจพิจารณาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ
นี่จะเรา
เป็นแนวทางของคุณพ่อเฮงนะครับ เพิ่นก็ให้บ่หลายชุดกับเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนนะครับ
พ่อเอาลง
อ่ะผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับก็โทรมาหาคุณพ่อได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรนะครับ
มาพ่อถ่ายรูปกัน
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ เพิ่นก็อยู่กับแม่เน่านะครับแม่เน่ารัฐบาลไทยเพิ่นก็ฝันแม่นแม่น
เจ้าทำดอกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจังข่อย
งวดนี้ฝันนะบ่
เอามันมีเห็นเลขไทย
ข่อยบ่คือเก่าข่อยปวด
<laughs> ครับ
บ่ล่ะพ่อ
ขาข่อยบ่ได้อยู่ได้นอนไปไส
บ่ว่าท่านมีอยู่บ่ทัน
มือมามือ
ก็บ่ได้
ครับ
หน้าบ่
ฮะ
มือหน้าจังมาเอาแม่นบ่
มื้อหน้าเลขเลขวิ่งมันก็บ่ทันได้อยู่บ่ทัน
ข่อยปวดขาแม่ข่อย
ครับ
เฮ็ดเบิ่งอยู่
บ่ไปหาง
อืม
อ๋อเดี๋ยวเมื่อใดอันนั้น
ทำนะ ข่อยปวดขา
ใช่ก็ครับ
พ่อจังบอกแน่
ข่อยบ่คือเก่า
ครับ
เดี๋ยวจะได้มาถ่าย
นอนก็บ่เป็นรับเป็นตื่น
มัน
มาถ่ายอยู่เฮือน
ปวด
มันไปลำบากนะครับเนาะ
นี่แหละ
มันไปลำบากมาลำบาก
อ่ะขอบคุณคุณพ่อมากๆค่
อ่ะ
นี่ล่ะอัน
ตั้ง
ะ
ครับ คุณ
นั่นข้าวโพด
เลขเฮา
พ่อขอบคุณ
กดไล
ข่อยซื้อ
ครับพ่อ
ค์กดแชร์ให้ด้วยค่
ไว้ย่างไปเอาไว้นั่นน่ะ
ครับ
ะ
ครับ
นี่ยังแม่
กินบ่เบิดข้าวโพดนั่นข้าวโพด
ถูกๆมันมา
โอ้ย
นั่นเขาเอามาขายข่อยซื้อเอาไว้นั่น
อืม อ่ะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้
สามฝัก
ไปแล้วก็อิ่มแม่
โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
แม่เอาไว้กิน
ข้าวโพดนั่น
ตัวเลขแนวทางตำลาวของพ่อเฮงนะครับ
เขาปลูกไว้
งามงามนะครับ มีหกชุดนะครับ
งามแต่ว่าเด็กคืองาม
ครับ
เด็กงาม
อ่ะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
เขาอีเด้คือ
คำนวณออกมาได้มันก็ได้เลขเรียงกันจังซี่ล่ะ
อีเด้อยู่เขาอีเด้เขาก็ซื้อซุมื้อนี่
ค่ะ